สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้เราจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือเกาะเกร็ดค่ะ เป็นสถานที่ที่ดังของจังหวัดนนท์ค่ะ ซึ่งเมื่อปี 54 นะคะ ได้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้น ซึ่งเราจะไปดูว่าในปีนี้เขาได้มีการฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาปรับปรุงไปขนาดไหนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่บอสครับข้างหลังของเรานะครับเป็นเจดีย์พุทธเตาวัดปรมัยเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่จะพาไปชมเกาะเกร็ดสภาพที่ฟื้นฟูแล้ว หลังจากอุทกภัยเมื่อปี 54 ค่ะ ไปชมกันเลย
โอ้ยโอ้ย
เรากำลังอยู่ที่หน้าหมู่บ้านโอ่งอ่างค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะพาเข้าไปชมในหมู่บ้านนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ไป อยากจะขอถามนิดนึงนะคะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาคุณพี่ได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ผลกระทบแน่นอนเลยนะคะเพราะที่น้องนั่งอยู่ณเวลานี้ถ้าน้องนั่งเนี่ยคือมิดหัวน้อง นะคะ ที่ได้ผลกระทบก็คือข้าวของเสียหาย
อืม
บ้านก็ พัง นะคะ เสียหายได้รับความเสียหายค่อนข้างจะเยอะ
พอน้ำลดลงแล้วได้มีการฟื้นฟูไงบ้างคะ
ก็เริ่มต้นเลยก็คือล้างทำความสะอาดแน่นอนนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่เราต้องทำมาค้าขาย ส่วนไหนที่เป็นส่วนของการค้าขายเราก็รีบซ่อมก่อน แต่ส่วนที่เป็นบ้านเรือนที่เราอยู่อาศัยเนี่ย ก็ยังเก็บไว้ก่อน เพราะว่าต้องบอกเลยว่ารายได้มันหดหายไป ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน ก็หลาย ๆ ส่วน บางบ้านที่เสียหายแล้วก็ต้องอยู่อาศัยเขาก็รีบซ่อม
อืม
แต่อย่างส่วนของพี่เนี่ยก็ซ่อมแซมในส่วนของการค้าก่อนว่าเราต้องทำมาหากินตรงนี้
ความสูญเสียของวัดนี่ถือว่าเยอะไหมคะ
วัดทุกวัดป้องกันไม่ได้เลย ยกเว้นวัดปรมัยที่ป้องกันไว้ได้
อืม
มีแค่จุดเดียวแค่นั้นที่ป้องกันไม่ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยทางวัดก็ได้เสริมเขื่อนขึ้นให้สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาอีกเพราะว่ากลัว
อืม
แต่ว่าไหลอีกวัดหนึ่งซึ่งมีเขื่อนอ่ะ ป้องกันไม่ได้เขื่อนแตก อันนี้เลยคือเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราก็ต้องคอยระวังอยู่ แต่เมื่อตอนช่วงวัดปรมัยที่ป้องกันไม่ได้เนี่ย ก็เกือบแตกเหมือนกันแต่ชาวบ้านก็รีบไปช่วยกัน ก็เลยป้องกันไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยวัดปรมัยเนี่ยไม่ได้เสียหาย แต่ก็หนักหนาในเรื่องของการที่ต้องต่อเติม หรือการต้องซ่อมแซม ถามว่าเสียหายเยอะไหมก็ถือว่าเยอะแล้วค่ะถือว่าเยอะค่ะ
เยอะ ขอบคุณค่ะ
เอาพี่อุ้ยเดี๋ยวมาตั้งนานแล้วอ่ะจะกินขนมยำของเกาะเกร็ดอ่ะ
หุยนี่ไงร้านลุงปุ่นแฟนฉันน่ะลุงร้านลุงมีอะไรกินบ้างอะ หูยร้านลุงขนมเยอะจังมีอะไรมั่งเหรอคะ
มีหมากฝรั่งมะนาวดองไข่นกกระทาสมอบ๊วยซิงจากิมจ้อมะนาวดองช็อกโกแลตชัตบอลบ๊วยสี่รสเกมบันไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่โบราณขนมไผ่ขนมโกตุ๊บตับ
หูยเยอะจัง
เยอะไหมจ๊ะสวัสดีครับอยากให้มานะครับถ้ามาร้านลุงปุ่นแฟนฉันแล้วจะเจอขนมย้อนยุคนะครับมากันได้ทุกเสาร์อาทิตย์หรือว่าธรรมดาก็ได้ธรรมดาก็มาได้เพราะธรรมดาก็จะมีคนขายอยู่ร้านค้าก็จะน้อยหน่อยแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่จะ100%ขอให้คนอยู่ทางไหนไกลๆก็มาร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมย้อนยุคได้มาถึงร้านลุงแล้วจะไม่แพงของลุง10 บาททุกอย่างป้ายแดง ลุงจะขายของไม่แพงครับผม
ก็สถานที่ท่องเที่ยวเกาะเกร็ดนะคะ ก็จะมี พิพิธภัณฑ์ มีวัด มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย ก็อยากจะเชิญชวนเยาวชนหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนแบบว่ายินดีต้อนรับมากนะคะ ถ้าจะเข้ามา เที่ยวในเกาะเกร็ดและเมืองนนท์ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะคะ อัธยาศัยดีมากเลยค่ะ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอเชิญเพื่อนๆทุกๆคนมาเลือกซื้อของได้นะคะ
ครับอย่างที่พวกเพื่อนๆพี่ๆเกริ่นไปนะครับ ก็ขอเชิญชวน ชาวไทยชาวต่างชาติมาเที่ยวที่จังหวัดนนท์ของเรานะครับ ชาวนนท์ยินดีต้อนรับครับบ๊ายบาย